กิจกรรมสร้างสรรค์แสนสนุก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูจิ๊บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ วันนี้นะคะครูจิ๊บจะมาพาเด็กๆทำพิซซ่าแสนอร่อยกันค่ะ เด็กๆนะคะ เตรียมไปหยิบใบงานใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้หยิบใบงานมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมมีอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มจากนะคะใบงานนะคะ ที่ครูจิ๊บให้เด็กๆเตรียมนะคะ มีทั้งหมดสามใบนะคะ อ่า ครูจิ๊บก็จะมีจานหรือเด็กๆไม่มีจานก็ตะกร้าเล็กๆก็ได้ค่ะ ครูจิ๊บมีกรรไกรนะคะ แล้วก็มีกาวด้วยค่ะ และก็จะมีสกอตเทปใสนะคะ และเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ว่าวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะมีใบงานอยู่สามใบนะคะ อ่า ครูจิ๊บจะเลือกหยิบใบนี้มาก่อนนะคะ แล้วเด็กๆนะคะ เราก็จะมาเตรียมท็อปปิ้งกันก่อนค่ะ ก็คือ ไส้ต่างๆที่เอาไว้โรยหน้าในพิซซ่านะคะ ครูจิ๊บก็จะเริ่มตัดนะคะ อ่า ครูจิ๊บตัดออกมาก่อนเลย เด็กครูจิ๊บชอบทานทุกอย่างเลยค่ะ ที่อยู่ในนี้นะคะ อ่า ครูจะเลือก ตัดมะเขือเทศนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆตัดนะคะ หรือว่าถ้าเด็กๆยังใช้กรรไกร ยังไม่ ยังไม่คล่องนะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มาช่วยเด็กๆตัดได้นะคะ ช่วยกันตัดคนละชิ้นสองชิ้นนะคะ อ่า ครูจิ๊บก็ได้ตัดมะเขือเทศแล้วค่ะ เราก็ต้องเริ่มตัดท็อปปิ้งที่อยู่บนหน้าพิซซ่าก่อนนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นพิซซ่าของเราก็จะมีแต่แป้งนะคะ อ่ะ ครูจิ๊บได้แล้วหนึ่งชิ้น ครูจิ๊บก็มาวางไว้ในจานค่ะเด็กๆค่ะ อ่ะ ครูจิ๊บก็ตัดมะเขือเทศ ก็ตัดไปเด็กๆก็ค่อยๆตัดไปนะคะ ตัดไปใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่งั้นนะคะ เดี๋ยวหน้าพิซซ่าของเรานะคะ จะไม่สวยแล้วก็ไม่อร่อยด้วยค่ะ ก็ตัดไปนะคะ อ่า ครูจิ๊บชอบมะเขือเทศ ครูจิ๊บก็ตัดมะเขือเทศหมดเลยสามชิ้นนะคะ อ่า ครูจิ๊บขอพริกสักเม็ดนึงดีกว่าค่ะ เพราะถ้าใส่เยอะเดี๋ยวน่าจะเผ็ดค่ะ เดี๋ยวจะทานไม่ได้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ เด็กๆตัดนะคะ ตัดเบาๆนะคะ ดูตามรูปภาพนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ อ่า จะได้เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆไปด้วยนะคะ อ่า ตัดช้าๆค่ะ งานก็จะออกมาสวยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะเก่งเองค่ะ ครูจิ๊บก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ท็อปปิ้งอยู่ในจานเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้นะคะ เรา ก็จะมาตัดแป้งพิซซ่ากันนะคะอ่า เราก็เริ่มตัดแป้งพิซซ่าเลยค่ะ เพื่อจะนำแป้งพิซซ่าลงไปในถาดนะคะ ใส่ที่เป็น เนื้อสัตว์ก่อนนะคะเด็กก็ตกแต่งเลยค่ะ ครูจิ๊บก็ใส่แฮมไปเลยค่ะ ครูจิ๊บตัดแฮมมาหลายชิ้นมากเลยโอ้เกือบครบทุกอันเลยค่ะครูจิ๊บก็ใส่ แฮมเด็กๆก็ทากาวนะคะอ่า เด็กๆชอบท็อปปิ้งอันไหนเด็กๆก็เลือกใส่เลยค่ะครูจิ๊บก็ใส่แฮมนะคะอ่า อันนี้ครูจิ๊บมันเหมือนปลาแซลมอนครูจิ๊บคิดว่ามันเป็นปลาแซลมอนค่ะ จิ๊บก็จิ๊บก็ใส่ลงไป อ่า อ่า อันนี้ครูจิ๊บคิดว่ามันเหมือนหัวหอมค่ะ อ่าใส่ผักบ้าง ว่าครูจิ๊บอะอยากได้เอ่ออยากได้แบบว่าพิซซ่าที่ตัดออกมาแล้วชิ้นหนึ่งอะค่ะให้มันดูแบบ เอ่อในภาพศิลปะของเรามันมีสีสันครูจิ๊บจะตัดออกมาหนึ่งชิ้นแบบนี้ อ่า อ่า แล้วให้เป็นแบบนี้นะคะแล้วค่อยไปติดนะคะเดี๋ยวครูจิ๊บจะหยิบชิ้นนี้สามารถเอาออกมาทานได้ค่ะ อ่าแล้วเราก็จะแปะกาวลงไปในถาดอีกทีนึงนะคะ เราก็แปะ อ่าเราก็เอากาวนะคะทาไปที่ถาดพิซซ่าได้เลยค่ะ ทาให้ทั่วนะคะไม่งั้นเดี๋ยวพิซซ่าเราไม่อยู่ในถาดนะคะเด็กๆครูจิ๊บก็ทากาวไปเลยค่ะ ครูจิ๊บอาจจะเว้นตรงนี้ไว้สักหน่อยนึงนะคะ อ่าครูจิ๊บติดก่อนแล้วครูจิ๊บจะบอก อ่าครูจิ๊บติดพิซซ่าลงไปแล้วใช่ไหมคะ ชิ้นนี้เนี่ย ครูจิ๊บจะไม่ติดกาวค่ะครูจิ๊บจะใช้สกอตเทปนะคะ อ่า ครูจิ๊บจะใช้สกอตเทป อ่า นะคะ สกอตเทปนะคะ แปะลงไปที่ชิ้นนี้ค่ะ เพื่อให้ให้รู้สึกว่าอ่าครูจิ๊บอยากกินพิซซ่าครูจิ๊บก็สามารถหยิบพิซซ่าชิ้นนี้นะคะ ออกมารับประทานได้อ่าแล้วเราก็สามารถเก็บพิซซ่ากลับไปได้เหมือนเดิมได้ด้วยค่ะเด็กๆค่ะอ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ผลงานพิซซ่าของครูจิ๊บเป็นไงคะ น่าทานไหมคะเด็กๆ ค่ะ พิซซ่าของครูจิ๊บก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วพิซซ่าของเด็กๆจะน่ารับประทานขนาดไหนนะคะ เด็กๆทำผลงานชิ้นนี้แล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งลงมาในอัลบั้มไลน์ให้คุณครูจิ๊บได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจิ๊บต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ